สวัสดีค่ะ กาเด้นทรี Channel วันนี้
ข้าวอะไรก็เอามาหมด
เรากำลังเตรียมเสบียงเนาะในนามสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ใช่ไหมเด่น พวกเรา
ในนามมูลนิธิครับ
มูลมูลนิธิสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยนะคะกำลังรวบรวม ข้าวเนาะเรากำลังจะเตรียมสีข้าวนะคะ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนาะประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดหนองคายนะคะ โดยในนามของมูลนิธิ ก็เลยเอาข้าวมาสีนะคะ เตรียมเตรียมที่จะ เอาไปร่วมด้วยช่วยกันเนาะกับเครื่องสีข้าวขนาดเล็กของเรานี่นะคะ เด่นเด่นเตรียมมากี่กระสอบอะเด่น
ไม่เยอะ แต่ขอทางไม่เจอ
ประมาณกี่กระสอบอะครับ ที่มาวันนี้
ไม่รู้ไหนมากี่ตัว
มีอีกไหมที่บ้าน
หมดแล้ว
เอาเหรอ โอ้โหนาน้องเด่นก็ท่วมนะคะ กับพายุเข้าใช่ไหมเด่น เสียหายหมดเลยไหมกี่ไร่โดยประมาณ
เสียหายตอนนี้หลักๆเลยก็ประมาณเจ็ดแปดไร่
เจ็ดแปดไร่เนาะข้าวเด่นก็จมบาดาลไปแล้วเหมือนกันนะคะส่วนน้องเด่นอยู่ที่ท่าบ่อเนาะ ก็ ยังเหลือข้าวมาร่วมกันบริจาคกันอยู่เรา <laughs> พี่ก็ว่าจะตัดผักไปด้วยอยู่เด่นเก็บไข่เก็บผักไปร่วมบริจาคเนาะ
เขามี เขามีครัวสนามอยู่นะ
มีครัวสนามใช่ไหม
ใช่
ที่ไหน
ตามจุดอะมีทุกหมู่บ้านเลย
ทุกหมู่บ้านใช่ป่ะ
ใช่ ผมไปสำรวจมาขับมาเมื่อกี้ไงเต็มเลย
อ๋อ เออ
บ้านพี่ก้อยก็มี
โอเคโอเคเราก็ทยอย ช่วยเขาเนาะจุดไหนที่แบบเอ่อการช่วยเหลือเข้าถึงน้อยเราก็ไปจุดนั้นกัน อันนี้ก็เตรียมข้าวที่น้องเด่นเตรียมมาสีเพื่อไปเอ่อไปครัวสนามเนาะเขาเรียกครัวสนามโอเค
ไปครัวสนามแต่น่าจะดี
จ้ะไป
เพราะว่า
นะคะเมื่อกี้
มานานก็อย่าแกล้งกันหลาย
อันธพาลวิ่งมาด้วยความตกใจ นึกว่าจะได้มากินข้าวฟรีหรือเปล่าเนี่ย พอแล้วเด็กๆไปเลยไปหากินหญ้าโนน
มานะ ไม่ค่อยชอบ
ไปเลยไปเลย ไป
ตัวใหญ่แท้
ดูมัน ตื่นเต้นดีใจไม่เคยเห็นคนแปลกหน้าดูมันดูมันดูมัน ดูมันดูมันทำไมมาถึง
ถือฝน
อ๋อเหรอดูหยอกกันสองพี่น้องเขา
ตึกใจนะเมื่อไหร่นะ
ฮะ
คุ้มรถเบิดทั้งคุ้มทั้งกระดิ่ง
อ๋อมันสีกันอย่างนี้ใช่ไหม ดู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 อันนี้ไม่ใช่ทะเลาะกันนะคะนี่หยอกกันใช่ไหมเร็วโลดเขาเรียกหยอกกันใช่ไหม <laughs> อันนี้พี่ใหญ่น้องเล็ก พี่กลางนะคะพี่สาวเนาะนี่สามตาพานมาเฟียใหญ่ นี่นะคะเมื่อกี้วิ่งมาอย่างตื่นเต้นเลยเพราะว่าตกใจ จะมา กินข้าวในกระสอบหรือเปล่านี่เผลอไม่ได้นะเด่นข้าวมันแกะกินเคี้ยวกระสอบเลยนะนี่ แก๊งเนี้ย อะไรอะไร ดูนะอ้าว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 
หยิบดำแล้วมันก็หอม
โอเคอันนี้ข้าวอะไรนะเด่น
ที่โลกแปดศูนย์
พิษณุโลกแปดศูนย์ข้าวน้ำตาลต่ำใช่ไหมนี่นะคะเราจะกำลังจะสีเพื่อเตรียมไปเตรียมไปลงทานกันเนาะ
มันหมุนไปฝั่งไหน
เตรียมไปครัวสนามพี่ไม่รู้นะเด่น
อันนี้ขัดเลยเพราะว่ามันเป็นปกติเราขัดเท่าไหร่พี่โรด
ปกติเธอขัดเบอร์อะไร
ว่าเบอร์ เบอร์หกเลยเหรอหกเบอร์เจ็ดเลยเหรอ
พี่ไม่รู้
ไม่เราไม่ขัดเยอะ มาอ่ะ เราจะอยากได้เยอะๆ
อ่ะลองดู
ไหนวะลืมแล้ว
ก็สตาร์ท อ้าว
ดูข้างล่าง ไม่ได้มาสีนานลืม อ๋อมันมีข้าวเหนียวนี่ อ๋อไม่เป็นไรนิดเดียว เอาลองดู ได้ได้
ขาวพอไหมขาวเกินไปไหม
เอาเจ้าธรรมดา เจ้า
อ่าโอเค
มันไม่เหมือนข้าวเหนียวดิ
นี่นะคะเรากำลังจะเตรียมตัวไปช่วยผู้ประสบภัยเนาะ อ้าวทำไมเด่นเอารถหลายคันไปเหรอหรือยังไง ถอยหลังเข้าเหรอ นี่นะคะ น้องเด่นเนาะหัวหน้าทีม ในนามสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์นะคะ กำลังเตรียมหนุนข้าวสารอาหารแห้ง ไปฝากผู้ประสบภัยเนาะไปช่วยผู้ประสบภัยนะคะ ของเราก็มีผักด้วยของเราก็เตรียมผักไปนิดหน่อย โอเคไปไปช่วยเขาดีกว่าฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยไปสองก็ได้คันนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋ออ่ะ
เหรอ
มีอะไรบ้าง
แกจะแบ่งไปคันละจุดเลย
อ๋อโอเคโอเค
จะได้ง่ายก็ไปด้วยกัน
ง่ายดี
ไอ้เจ๊เจ๊ไก่เจ๊ไก่เจ๊ไก่แกว่าอยู่หมู่บ้านแกไม่ได้ของเลยเด่นหมู่บ้านอะไรยอยไฮยอยไฮนี่แหละ
แต่เราไปด้วยกัน
เราเข้าได้ไหม
ที่ไหน
เราไม่รู้พี่ไม่รู้ต้องถาม
ปัญหาคือเราเข้าได้ไหม
พี่ก็บอกว่าให้แกเอาเรือท้องแบนแกมา
เจ๊ไก่ไหน
เออ
ไป
เออ
เจ๊
ฮะ
เลย
ไก่สวนส้มนะ
จ้าอยู่แถวสีเชียงใหม่อ่ะการช่วยเหลือไปไม่ถึง
บ้านนาโพ
หมู่บ้านนั่นหรอวะ
บ้านยอยไฮบอกแกเรียก
แกมีหมู่บ้านอยู่อยู่ในที่เชียงใหม่มั้งถ้าจำไม่ผิด
แก
บ้านยอยไฮแกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวรู้จักอยู่บ้านยอยไฮเลยบ้านหม้อไป
เออเราเราต้องโทรถามเขาว่าเราจะเอาของไป drop ให้ที่ไหนอ่ะ
เลยบ้านหม้อไปอีก
ใช่
บ้านเราจะไปได้บ่เพราะว่าหน้า
ก่อน จะถึงพระพุทธบาทนู่น
หน้าหน้าที่ว่าการน้ำน้ำเยอะดิตอนนี้น่ะ
ถ้าไปก็ไปบ้านโพ
ตอนนี้ก็คือต้อง
เออมีทางเดียวเราไปจอดหน้าไปรษณีย์อ่ะ
ถ้าไปนะไปบ้านโพ
โทรหากันเอาเด่นเด่นประสานเอาเนาะ
เออ เราให้
ถ้าไปนะไปบ้านโพ
นี่นะคะเตรียมเนาะ โอ้มี
ฮะนี่อย่างว่าไปอย่าง
กินเลยกินเลย
แม่ว่าอะไรยายนงยายนงมาหรือยังนี่นะคะมีน้ำเนาะมีน้ำมีเส้นเนาะเผื่อไปทำเขาเรียกอะไรนะทำครัวสนามนะคะเอาไปช่วย
ยัง
ทางของเด่นไง
เราจะแบ่งเป็นจุดสามจุดแล้วก็ใส่รถสามคัน drop ลงเป็นจุดๆเนาะ
ใช่
โอเค
ใช่ไหมสีขาวสีขาวสีสันเท
นะมันเป็นข้าวเจ้าหมดเด้อมะลิดำเด้อนี่สีมัน
ดีงามขนาดเลยนี่ครับเป็นไหนครับ
ดีค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะพ่อเป็นไงคะสบายดีไหม
ปลากระป๋อง
เช็คแล้วคุณเช็ค
ฮะ
ไม่โหก็ได้ครับ
เช็คแล้วคุณเช็ค
เสียงละหกหกเลยหนึ่งสองอ๋ออันนี้เจ็ดพอดี
โอเคเดี๋ยวเรา ขอเวลาจัดการสัมภาระเนาะว่าจะอะไรยังไงอาหารแห้งข้าวสารปลากระป๋องเราต้องเรียงเหมือนน้องๆเขาเรียงหรือเปล่ารถหรือไม่ต้องเรียงก็ได้ยังไงก็ไม่เต็มรถอยู่แล้วเอ้ยพี่มีผักอีกสามถุงอู้อู้อู้ไป Let's go เดินทางเป็นไงคะพี่หนูมาถึงกี่โมง
อ่ะพี่
พี่
เพิ่งมาจากนา
โอ้เพิ่งมาจากนา
กี่แพ็คแล้วครับ
อาบน้ำเสร็จใส่เสื้อผ้ามานั่งปุ๊บว่าจะกินกาแฟดิ่งก็โทรไปพี่กำลังจะไป
เออ
ยังไง
จะออกมา
อ๋อที่สวนพี่สบายดีเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่
อ๋อ
ท่วมถ้าบ่อเหลือแหละแต่หลังคานั่นแหละถึงจะท่วมนาพี่
อ่าโอเคโอเคโอเคดีสบดีใจด้วย
แต่ว่าถนนเข้านี่มันจะลำบากนะถ้า
อ้าวเหรอ
หมดนะ <laughs> บ้านพี่ก็จะอยู่กลาง
อ๋อเป็นเกาะอยู่ตรงกลางใช่ไหมเออเหมือนของหนูเลย
มันจะเป็นชาวเกาะ
ไป
แต่บ้านหนูท่วมนะ
นี่นะคะเราขบขบวนเดินทางแล้วอู้หูดูน้ำ
กองน้
นี่อันนี้น้ำ เขตเกาะเขตนี้เป็นเขตอะไรเนอะกองนางแล้วเหรอ นี่นะคะฝั่งนี้เนาะน้ำท่วมฝั่งนี้นะคะ
ำมองแล้ว
นี่นี่ดูดู
ไม่เห็นมั้ นี่กระถั่ว
โอ้ทางนี้ก็ท่วม
มันหลอดทอมันหลอด
ลอดถนนออกไปใช่ไหม
แม่น้ำไปมาหาหน้า
ฝั่งนี้ก็ท่วมนะคะ กลัวลายตาจังเลยต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าลายตาเนาะแต่แบบอยากให้เห็นเหตุการณ์จริงๆว่าน้ำท่วมเนี่ยโอ้โหนี่
เออว่าได้
ท่วมหมดแล้วนี่นี่นี่
ว่ากับว่าครับ
นี่โอ้โห
ตัวใต้เบิ่งบ่ได้เพราะว่าสิบ่ทัน
ท่วมชั้นหนึ่ง โอ้นี่ก็ขบวน ช่วยเหลือเหมือนกันนะนี่ ของเราก็ ไปช่วยเหมือนกัน เอ่อ
แต่ก็ห้ามบ่ได้แจกเป็นชุด
ของเรา แบ่งเป็นสามชุดเอ้ยของเราของเราไม่ได้แพ็คของเขาก็แพ็คมาเป็นลังๆเหมือนกันเขาก็มาแพ็คกันเองนี่เห็นไหมนี่อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
ถ้าเอาไปให้แบบ แบบจุดจุดเท็จกับเขา
ก็นี่แหละก็นี่แหละอันนี้ก็เป็นจุดทำกับข้าวเหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าเด่นประสานไปจุดไหนบ้างไง
นี่ดิ
เออไหนรถ
เคทีเคทีเฟเดียว
โอ้รถเด่นนี่ไง นี่จุดนี้เป็นจุดแรกนะคะที่เราจะจะ drop ของให้เนาะ ใช่ไหม อ่าโอเคเราจอดกันแล้ว
บ่รู้คือกันต้องถาม ประธาน
เออต้องถามหัวหน้าแก๊งเรา ว่าไงเด่นจุดนี้เหรอ
เออถ้าถ้ามี
อ๋อเหรอตรงนี้คือหมู่บ้านปากมางนะคะ กำลังไปดูพี่ว่าเขามีนะเขามีข้าวกล่องแพ็คอยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวไปถามเขาแป๊บนึง
โอเคโอเค อันนี้เราก็ ไปถามกันแล้วจริงๆเราอยาก ไปจุดที่แบบว่า คนที่เข้าไม่ถึงนะคะจุดที่แบบว่า
โอ้กูไพ่กลับบ่ได้
ของของไปไม่ถึงฮะ
กูไพ่กลับบ่ได้ยังไง
เออ รถกู้ภัยเริ่มทยอยกลับแล้วเนาะน้ำน่าจะค่อยๆลดแล้วนะคะ ถ้ามวลน้ำใหม่ยังไม่มาเนาะฝนไม่ตกเพิ่ม นี่ ทยอยขนกัน เออ
โอ้ยยี่ดีแดดฝนครับ
ถ้าแดดฝนอย่างนี้จะหนักไหมอ่ะ
ตอนเย็นไม่แน่ครับลม
ใช่ไหม
แดดเนี่ยนี่ก็จะสั่งตัว แดด
ถ้าฝนตกหนักนี่
แดด เด็กแรกกลับมาหลังกูไพ่
โอ้ยดูเลยรอดมะพร้าวเขาท่วมแล้วนั่นสวนนั่นน่ะสวนข้างๆนี่สวนฝั่งตรงข้ามนะคะจุดที่เราจอดเนาะ โอ้โห น้ำจะถึงขอบถนนแล้วนะคะเห็นไหมเดี๋ยวซูมดูเนาะ นี่ อันนี้น้ำจะถึงขอบถนนแล้ว ถ้าตกหนักอีกสักหน่อยนี่ไม่แน่นะคะเพราะฝั่งนี้น่าจะติดโขงเนาะฝั่งนี้เป็นฝั่ง ฝั่งโขงเนาะ อะไรนะครับ เอาไปลงคันหนึ่งเอาคันพี่ไหม ไปเราขึ้นหลังรถเลยไปช่วยกันขนลงไหม จอดรถดับเครื่องไว้ก่อน เอาคันพี่ไว้เด่น
เอาไปก่อน
ไป แล้วนี่นะคะจุด จุด drop ของ drop แรก
เอาทำอาหาร
โอเค
ลงแล้วเราค่อยถ่ายรูปอีกครั้งก็ได้
โอเคโอเคครับ
เพราะว่าจะลงไป
ไป
หลายๆจุดก็ช่วยกันหลายๆ
โอเคโอเคไป
ใช่หมดเลย
เอ้ยอยู่บนรถยกลงดิยกมายกมา ยกมายกมาข้างล่างจะได้ถ่ายเอา โอเค นี่นะคะเออ เดี๋ยวรถรถทำท่ามอบก่อน อ่าหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ บาย นี่ค่ะ drop ลงแล้ว โอ้ชุลมุนกันใหญ่ชุลมุนกันใหญ่ โอเค ไป จุดแรกที่เรา drop ของลงเนาะ ฮะ นี่เหรอนี่เหรออันนี้หรือเปล่า สมุนไพรเอ้าเฮ้ยทำไมมีอ่ะ
ถอนมาจากน้ำท่วมครับ
โอ้จริงเหรอโอ้ย ตากแห้งพอดีเลยนะนี่ไปถ่ายยังไงรถถ่ายรูปไปหน่อยรถถ่ายรูปไปหน่อย นี่รถทหารก็มาช่วยเนาะ
ไปซอยภาคเหนือ มาเบิดทุกหน่วยงาน
นี่ดูจะถึงขอบถนนแล้วอะ
แมน
ถ้าฝนตกหนักอีกสักคืนนึงนี่ไม่น่ารอด
เพราะว่าเพราะว่ามือมือน้ำน้ำเหนือกับลงมาสมทบอีกได้บัดนี้
อืมใช่วันไหนแต่วัน
ใครแต่มัน
เพราะว่าไม่หอดเราบ่มาหอดแตะมื้อคืนนี่แล้วอ่ะ
อ๋อใช่ไหมไอ้ที่นี่น้ำที่ท่วมท่วมนี่มีน้ำเหนือด้วยเนาะ
แมน
อ๋อ ไปน้านงลงมาจ้ะ นี่นะคะฝั่งอันนี้ฝั่งฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งน้ำมันโขงนะคะไม่ใช่ฝั่งแม่น้ำโขงเนาะแต่น้ำก็ท่วมอย่างเงี้ย แต่ฝั่งแม่น้ำโขงนี่ ท่วมบ้านไปแล้ว มิดไปแล้ว นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูเนาะตรงเกาะกลางดีกว่า อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย นี่เป็นจุดที่เราว่าจะมา drop ของนะคะบ้านกองนางเนาะ อำเภอ ท่าบ่อเนาะท่าบ่อหรือสีเชียงใหม่เนาะกองนางแต่ว่านี่นะคะจุด จุดน้ำท่วมนี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ท่วมแบบนี้จะเอายังไงอยู่เนาะ นี่นะคะเนี่ยตกอีกนิดนึงนี่ถึงถนนแล้ว ท่วมถนนแล้วนะคะนี่ อีกนิดนึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกองนาง เห็นแต่ป้ายแล้วนี่หลังคานี่จะท่วมชั้นหนึ่งแล้วนะคะ เนาะรั้วนี่จะไปละ นี่นะคะ อืม ขออย่าให้ฝนมาตกอีกสักอย่าให้ฝนตกอีกนะคะถ้าแต่ว่ามีแต่คนบ่นว่าแดดวันนี้ร้อนมากเหมือนแดดฝนนะคะ ถ้าฝนตกอีกนี่ ก็จะท่วมถนนแน่นอน นี่นะคะ โอ้โห นี่คือความเสียหายเนาะแถวเขตบ้านกองนางนะคะ แต่ฝั่งฝั่งนู้นยังจะท่วมแต่ว่าไม่เสียหายเท่าฝั่งนี้เนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรารอสมาชิกเรากำลังไปกลับรถเอาของมา drop ลงตรงจุดนี้เนาะ นี่นะคะบรรยากาศ น้ำท่วมจะถึงถนนแล้วนะคะ เดี๋ยวดูรถเราที่กำลังจะเอาของมา drop ลงเนาะ จุดไหนเนาะ อ้าวน้องๆเข้าไปตรงไหนกันแล้ว นี่นะคะ เป็นจุด ปฐมพยาบาลสาธารณสุขอำเภอท่าบ่อนะคะ ไปไหนกันแล้วล่ะ เด่นล่ะ ฮะโลดเด่นล่ะ ไหน อยู่ไหน อ๋อนี่เหรอโรงครัวพระราชทานอ๋อ โอเค โอเคโอเคพอดีเลยเพราะเราก็เป็นสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยของ ในพระบรมราชูปถัมภ์เหมือนกันเนาะ ฮะ นี่ใส่อะไร นี่นะคะ นี่น้ำจะท่วมถึงแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นจุดครัวพระราชทานเนาะ โอ้โห โอ้นี่เรากำลังจะใส่รถกระบะไปเหรอคะ เอาไปลงที่ไหนคะรอบนี้
เทศหน้าเทศบาลครับพอดีนายนายนายจะมานายจะมาแจกที่นะ
อ๋อโอเค
ครับก็เลยนายให้ตายย้ายจุดครับ
อ๋ออันนี้อันนี้
ไปรวมกันที่นู่น
เอาเหรอคะแล้วแล้วอย่างนี้รถพี่ก็ต้องไปเหรอ
ไปครับ
อ๋อกำลังเก็บของเพื่อไปใช่ไหมคะเออพอดีเลยเนาะเอาของหนูไปก่อนเนาะ หนูก็เอาของมามอบให้เหมือนกันค่ะ โอ้เป็นลมเหรอเนี่ย ลมแดดเหรอคะ
ไปคนหนึ่งแล้วครับ
ฮะจริงเหรอ โอ้ โอเคโอเค ไป
เอาไปไว้ที่เก่ากัน
เอาเอามาตรงนี้เอามาลงตรงนี้
จานละ
พี่มียาหมองนะในรถเดี๋ยวเอาให้ดม
เอาเอาโต๊ะไปขึ้นเอาโต๊ะ
โอ้ยเลยรถเรารถเราอยู่นู่นรถเราไม่ได้อยู่นี่
แล้วเอาไว้โต๊ะเออไปอย่าง
ไปไปนี่
ไม่เต็มหรอครับจ้า
ไป
เอาไปไว้เต้นน้ำมูล
เดี๋ยวขอเอาของลงนิดนึงได้ไหมคะ โอเคโอเค
ไว้โต๊ะเดียวได้ไหมครับ
ไม่รู้สิโต๊ะเดียวได้ไหมโต๊ะเดียวได้ค่ะโต๊ะเดียวค่ะ ไปอันนี้ถอยไปอีกไหม ไป ไปอุ้ยรถครัวนี่เท่มากเลย
โรงครัวพระราชทาน
เออ เท่มากเลยโอเคไปไปช่วยกันขนแล้ว
ตัวนี้มันเป็นข้าวสีเฉยๆถ้าจะเป็นข้าวเจ้า
ไป อ้าวลงเลยลงเลยหอบ ไป โอ้โหบรรยากาศการขนของโดยน้องๆทหารมาช่วยเนาะ โอ้นี่ก็คือจุดน้ำท่วมนะคะเนี่ย โอ้นั่นเป็นเรือกู้ภัยของใครเหรอคะ
ได้ก่อนครับ
ของตามชาวบ้านเท่านั้นแหละค่ะเพิ่นก็มารับเอาคนผู้ใดอยากลงไปที่น้ำเพิ่นก็มาได้สินะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เอาอาหารไปส่ง
เอ
อาหารเราทำเสร็จกล่องเสร็จแล้วก็แพ็คไป
อ จ้าเป็นรอมารับเอาของจากเราด้วยเนาะ
จ้า
อ๋อ
มีเสียงว่าเรา
ไป
ลงหน่อยเดียวครับ
ฮะ
มันลงมาเนี่ยวะ
กี่เซนคะลง
ลงประมาณนะครับ เป็นขอบนะครับ เป็นขอบปูนนะครับ
โอ้ประมาณสิบกว่าเซนเอง
ผมนั่นแหละครับ
นี่นะคะ นี่เราซูมให้ดูเนาะ
นั่นแหละครับ
นี่ขอบ ที่เห็นนะคะขอบปูนเหลืองๆนี่เนาะ
ประมาณสิบเซน
ถ้าน้ำไม่มาอีก
มันก็ไหลลง
ลงแค่ประมาณสิบเซนเองนะคะ
ไม่แน่ครับว่าจะมาอีกไหม
อืม
ทำนิ่งให้หน่อยนะ
ใช่แล้วค่ะ
จะไปหาพี่ตัวไม่อยากไปถ่ายรูปตรงนั้นอยู่ตรงนั้นน้ำเยอะๆน่ะ
นี่นะคะ
นั่นแหละมันนัดมัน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 ถึงไหนไงมันรถเมียมันมานะ
มันมาได้เดือน
พี่หนูจะกลับไหมล่ะ
ช่วงโรงพยาบาลนี่แหละครับ
หมายหมายถึงว่าจะกลับเลยไหม
อืม ไป
เพราะว่าจะแวะไปถ่ายรูปตรงน้ำเยอะๆเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเอาของไปมอบให้น้องอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นน้อง
เอามาช่วยน้ำท่วมเลย
สนิทสนมกันเนาะสวนเขาน้องเขาก็จมบาดาลไปแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ก็เลยจะเอาของไปมอบให้อีกนิดนึงนะคะ โอเค บรรยากาศน้ำท่วม ภายในรอบสิบ ปีครั้งที่ท่วมหนักๆที่หนองคายคือปีห้าห้าหนึ่งเนาะอะไรนะโรด
นี่ยืมเรียกพระอาจารย์ พระอาจารย์พายเรือไปอยู่ตรงไหน
เออ
ไหนถ่ายบ้างจะจะแอดไลน์
ปีห้าหนึ่งน้ำเคยท่วมหนักนะคะ นี่ก็เป็นปีหกเจ็ดก็สิบสิบสิบหกปีเนาะ สิบหกปีแล้วนะคะ
หลังๆมาอยู่หนองคายเขาก็เห็นทะเลสอง
เดี๋ยวให้พี่บันส่งให้
โอเค
กล้องพี่วันถ่าย
ไป
โอเคโอเค
ทั้งวีโอทั้งถ่ายให้พี่วันส่งให้
ใช่ครับ จ่าได้จ้ะ
ในแจกมันตั้งแต่ถ้าบอก
โอเคปะ
มาเป็นขั้นเป็นขั้นแจกมาเป็นขั้น
ค่ะ ปะ
จอดไม่แถวปั๊มแต่เดินไปเอา
โอเค
ไป
แล้วถ่ายยาบีกันแล้วไปถ่ายเขาก็จอดอยู่นี่ละ
ไปไป ไปไปไปหรือจะเอาไปคันเดียวรวมกัน อัดกันไปคันเดียวไหม
เดี๋ยวแอบแอบไม่นี่ก็ได้คันนึง
เออ
มันจะไม่ต้องไป
รถเด่นอะไรแอบ เอารถเด่นแอบ
ไปถึงรถมีมัน แล้วก็จอด
ไปเอาคันไปเอาไปคันเดียวไหมจะได้ไม่ต้องไปหลายคัน
เรามานั่งทอดนะครับ
เขาบอกว่าปีห้าหนึ่งหนักกว่านี่ แต่ว่านี่ก็โอ้โห
เหรอพี่ว่าปีห้าหนึ่งก็เท่าเท่านี้ป่ะ
หนักกว่านี่อีก
เหรอ
มันมันสูงกว่านี้อยู่บนในหา
อันนั้นไปไม่ได้เลยครับพี่ตัดขาดเลยครับ เพราะว่าถ้าไปทางเนี้ยมันก็จะติดหนองประปาก
อืม
ตอนนี้น้ำจาก ใช่ครับอย่าเสี่ยงไปถ้ารถถ้ารถไม่สูงอย่างเงี้ยอย่าไปครับ มัน
ก็ขี่มาแล้วก็จอดแล้วก็กลับย้อนกลับ
แมนครับแมนครับ
นี่เนาะติด พวกเดียวกันไปข้างในติด
หนองประปากผมไปมาเมื่อกี้นี้รถผมเกือบไปไม่ได้
จะโดดตาม ให้กาไปอยู่
ผมผมเลยถอยกลับ
โดดตาม
บ้านแม่
โดดตามเรายังเราว่ากาไป
นะผมก็บอกโอ้มันก็ต้องได้พันเจอ
อืม
เดี๋ยวเอามาอีก
เดียวครับ รถรถสูงเทียบไปได้ครับพี่
แต่ว่าเดินไปไหนแล้ววะ เร็วคือเฮาไปได้
คือเขตนี้ท่วมตรงนี้หนักสุดใช่ไหมตัว
ตรงเนี้ยสีเชียงใหม่ถ้าเข้าตลาด
เวลา ว่า ขั้นเนี่ยเป็นรถที่วง
เข้าไม่ได้เลยครับพี่
ตลาดหนักกว่านี้เหรอ
หนักกว่านี้ครับ เพราะว่ารถรถถ้าเข้าไปถ้าไม่รถสูง
เออ
ตลาดน้ำขนาด
ไปไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้เลย
อ๋อ
ตั้งแต่กลางตลาดไปนี่ถึงนู่นน่ะมันคือน้ำมันประตูน้ำทางเข้ามันเข้าแรงครับ
ถือว่างถือว่าง
อ๋อ อะไรนะรถว่าอะไรนะ
ถ้ากระถินนี่
ซื้อมอง
สะพาน
เนี่ยหนามันลงแน่แล้ว
อู้ทากะทีนี่เขาใส่รถหกล้อครับ
ใส่รถหกล้อยาไปยัง
ดูยังไงว่าน้ำลด
จะเป็นรถ
นั่นเด็ก
ถ้าถ้าเราจะ
นี่
หยามันหลบ
ไปเนี่ยเรา
นี่ไงตาม
หกล้อไปอย่างนี้
ตะเข็บเสานี่
หยามันหลบมาเลย
ฮะ
นั่นเด็กหยามันหลบในก่อนหนามัน
เรารอดูคืนนี้ครับเพราะว่า
อ๋อดูเสานี่ก็ได้
เนี่ยช่วงบ่ายมาเนี่ยมันเริ่มลดลงไปประมาณหลาย
กูเด็กกั้นน้ำ
ถือให้หน่อยถือให้หน่อย
เซนอยู่ ครับครับ
ไหนกันน้ำเธอถ่ายให้เราหน่อยเดี๋ยวเรามัดผมเราก่อน
นี่ที่เชียงใหม่ลงประมาณสักสิบเซนแล้วเนาะ
บางคนมาขี่รถเล่นเขาด่าเอานะเพราะว่ามัน
มีด้วยเหรอมีมาขี่รถเล่นด้วยเหรอ
ผมผมเลยบอกว่าคนคนเขาอยู่ในบ้านน่ะบางเทื่อของเขาเขาหนีตายแล้วยังมาเจอรถพวกเจ้ามาอันนั้นอีก
เรียนเร็ว
ถ้าไปกับเหมือนกู้ภัยเอาของไปให้เขาอ่ะมันจะดีใจไงเขาจะมีกำลังใจเขาออกมาไม่ได้กินข้าวจะกินยังไงอย่างเงี้ย
เรียนเร็วแล้วมันกระชอกเข้าไปเด้เดี๋ยวนะ
มันมันกระชอกเข้าไปผมเนี่ยไปช่วยเขาสี่ห้าหลังผมยังน้ำตาไหลเลยเขาลำบาก ไอ้พวกขี่รถเลาะไปเล่น แย่
ขับเร็วๆด้วยใช่ไหมขับเล่นแล้วขับเร็ว
ใช่นี่นี่เนี่ยแบบอย่างเงี้ยเนี่ยไปกลับบ้านเนี่ยไม่ได้ว่าแต่ถ้าขับไปดูน้ำอย่าไปเลยขอร้อง
ๆเออ
เพราะเขาลงโพสต์แล้วว่า มันทำให้ บ้านเขาอ่ะเสียหายพี่
เออ
คนเขาเดือดร้อนมันเยอะ
ผูกไฟทยอยกลับลงลงแล้ว
แม่มันน้ำมันกระเพื่อกอ่ะ
เพราะว่าน้ำเริ่มลงแล้วเนาะ
แต่ลงพึ่งลงพึ่งแค่สิบเซนเองนะแต่ว่าเดี๋ยวลองรอดูฝนเย็นนี้เนาะ
ถ้าถ้าไปด้านด้านฝั่งนั้นนะน้ำมันมาจาก น้ำโขงอ่ะฝั่งนั้นอ่ะน้ำมันแรงดีนะมันไม่มาแรง
อันนี้สีเชียงใหม่
อืม
เรา
สีใหม่น้ำแรง
หนักกว่าจังหวัดอีก อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
ตรงแถวตัวหนองกล้วยนี่ประมาณไหนละ
โอ้ริมคอแล้วพี่
พอแล้วเหรอ
ผมส่งรูปผมส่งรูปให้พี่วันเมื่อกี้เนี้ยและถ่ายคลิปให้พี่วันเพราะว่าไม่กล้าใช้มือถือมันมันสั่นไปหมดอ่ะมันกลัว
คลิปเดียวกันมาเนี่ย จูบมาเนี่ย
มีปัญหาเกิดขึ้นมือถือเราอ่ะ
อืม
ผมอยู่กลางน้ำโค้งเทงเลย
ไป อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของของน้ำท่วมอำเภอเมืองหนองคายเนาะนี่
นี่เทศบาลผมอะไรอยู่
รถทยอยกู้ภัย
เมื่อได้ครับอ่ะ
จังหวัดเลยนะคะมาจากภูกระดึง
นายจะลงไปลุมแล้วล่ะไม่ที่ไหนล่ะ
ไป
ไม่ไม่ถ้าคืนนี้
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการมา
น้ำ น้ำประเทศจีนไม่ปล่อย
เอ่ออัปเดตนะคะสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดหนองคายเนาะอำเภอศรีเชียงใหม่นะคะหนักน่าจะหนักที่สุดในในจังหวัดหนองคายนะคะเท่าที่เท่าที่ทราบข่าวเนาะ อ่า ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ จังหวัดหนองคายเนาะช่วยเหลือกันไปเท่าที่ช่วยกันได้นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ